อนามัยเดิ่นพี่น้อง ทักทายสบายดีกันเบิดสุผู้สุคน พบพ้อกันอีกแล้วพี่น้อง ยามแลงกับเดิ่นหน้าบ้านก็สิประมาณนี้แหละ โอ้ จัดการ โอ้ย หลับ เฮ็ดอะไร
สบายดีพี่น้อง
เฮ็ดอะไร อย่าลุกมาเด้อปี้นะ เออ โอ้ย ดอนมาไกลอีหลีเนาะ โอ้ ผีดอนมาฮอดพี้ โอ้ย ยุงขนาดบ่สู โอ้ ยายไปทาง แย่งเบิดเลยนั่นนี่ เอาไผเปิดน้ำพอยหมูนี่ ออกหมู หมู อย่ามา หมูมันพองไกล อย่ามา อย่ามา แน่ มันดับเลยเด้นะ บ่รู้
จ่งไว้นะ จ่งไว้ให้มดนั่งบ่ดอนนะกะเด้นะ
อีมดและมักนั่งแล้วนะ นั่งลงแล้วก็ลิบหัว ยายออกกำลังกาย ไขมันจะไม่ได้ มันจะไม่ได้มีไขมัน
โอ้ยเนาะ ผ่าลงเลยเด้ ไปพัน ผ่าพ่อยลอยมาแล้ว ก็คือพันบ่เข้าแท้แม่
แฮงบ่ถึง
แล้วบอกผ้านะ
ร้านก็ไปถอยนะแม่ใหญ่นะแม่ร้านกะ
เด้ยังได้หลังบ่ได้ พันไม่ได้มันก็บ่ได้จริงๆ นะ พันนะเป็นบ่ ผ้าเขาเด้อ
เดิ่นก็บ่พอคาวเนาะ สู้อนามัยไปว่างหันน่ะ ผู้ทั้งผู้แห้งก็คาวอีกแหละ เอาดอนนี่เด้ซะ
ตอนนั้นสี่ให้ตัดเขาก็บ่ตัดเขาย่านแค่ละแปด
เขาว่า
แล้วว่าเขาจะก็ไปตัด
บรรยากาศ มันก็ดีอย่างนี้ นั่นแหละพี่น้องจ๋า กูก็อุ้มลูกพร้อมได้ยินะ พี่น้องจ๋า อู้ตะเวนตกดินแล้วพี่น้อง บรรยากาศยามแลงๆนะพี่น้องนะ ข้าว ฝนไม่ตกข้าวก็เหี่ยวแห้งแดงหมดแล้วพี่น้อง ทักทายสบายดีกันเด้อจ้า อุ้มลูกจนเจ็บกระโตบ่ได้นี่นะ ตัวทาง นี่กับข้าวจักจานอยู่บนนี้วะ ยุงกับพ่อยุงพี่น้อง เดี๋ยวสิไปหาเห็ดอยู่เห็ดกินก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ไปหาทำกับข้าวกับปูกับปลาก่อนพี่น้องผัวซักเครื่อง หมอนี่บ่มักซักตู้พี่น้อง หมอชอบซักมือ แต่เมียนี่ตี้ไม่ชอบนะ มัน บ่เหมือนหยังดอกพี่น้องบ่มีเวลา สิไปนั่งซักเครื่องป้าอูลูกอยู่ห้องน้ำ อันนี้ยังว่าแล่นไปแล่นมาปั่นไว้แล้วก็ไปอยู่นำลูก ปั่นไว้แล้วก็ไปอยู่นำลูก คันไปนั่งซักอยู่ห้องน้ำผัดแล่นมากวยอูลูกแล่นซักเครื่องโอ้ย บ่แล้วจักเทื่อ ความสุขของบ้านนอกพี่น้องความสุข เล็กๆน้อยๆ ที่มันเกิดแบบธรรมชาติพี่น้องบ่ต้องการเงินคำมาซื้อ มาแลก เอาลูก เหยียบบ่ลูก ยามแลงๆพากันเฮ็ดหยังอยู่พี่น้องก็สิเอะอุ่นกันอยู่ในเดินนี่แหละคู่มื้อพี่น้อง ถ้าฝนบ่ตก ห่มเฮือนลงมาฮอดแล้วก็พากัน นั่งโมะเมะเมะ โอนเอ็นโอนเอ็นโอ้ มานี่มีลมเนาะลมมาทางนี้เนาะ พี่น้องถ่ายคลิปเมื่อวานนี่สิได้สืบต่อแล้วพี่น้องตื่นมาผัดฝนตกพี่น้อง ชิ้นแปดบ่แม่ เขาคือตีกลอง
โอ้ยสิยังตีกองเลยลูกว่าถิ่นแล้วมีอะไรกับบ้า
บ่ บ่เฮาคิดว่าตีแต่ชิ้นใหญ่เห็นเนาะ ฝนตกฝนตก เมื่อวานนี่มืด มื้อนี้ฝนตกพี่น้อง ลูกบ่ทันได้ตื่น โอ้ย มือบังกล้อง ขาหู มื้อนี้วันศีลเด้พี่น้อง เขาว่าสิไปหาหน่อไม้ไร่ ขึ้นเบิ่งเทิงเฮือนปะ ย้านลูกตื่น พี่น้อง ฝนมันรั่ว ก็เลยเฮ็ดแบบนี้เอาพี่น้อง โต่ง เอาอันนี้มาโต่งเอา บ่ถืกจุดมันตินี่ โต่งพี่น้อง อันนั้นก็โต่งคือกัน มันอัน ฝนมันรั่วเด้ ปอกๆ อยู่พี่น้อง ยามฝนตกเราก็ต้องใส่แบบนี้ ออกล่าอีกแล้วพี่น้อง น้ำก็ถือเอาโลดแหล้ว ซุมโตก็ไปไว้ใส่กระต่ารถไว้ ไปซ่านำพวกนี้เขาบ่กินน้ำได้
ถ้ามันแดดแห้งๆ อะ
โอ้ย บัดหาน้อยมาเมื่อยเขาก็กินคือกัน โอ้ เราแล้ว แล้วบ่ เราเข้าห้องน้ำอีก แล้วแหละ คือไวเฮ้ย วันนี้นะ ย่านเขาบ่ให้ไป <laughs> ย่านเขาบ่ให้ไปนำแล่น <laughs> ชงกาแฟอีกแล้วเว้ย เออ เขาว่าบ่ให้ไป บ่ให้ไป แล้วก็รีบไปได้ เออ ปั้นแล้วแหละ แล้วโลด รีบ รีบ เอาคันบ่มีเบรกอีพอกะ <laughs> หัวตีดิน
ก้อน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 มาเฮ็ดพะใหญ่
ออกล่า เจ็บมือเด้
โอ้ย นายบ่มีตัวโกง ใช่
หลังจากเข้าไปวิดพี่น้อง ตุ่มอันนี้นะ ยุงกินมื้อนี้ไคแน่แล้ว กล้องคือมัววะ เซ็ดอยู่กับมัว เป็นจั่งใดวะ มืดฟ้ามืดฝนพี่น้อง เมื่อวานนี้ยังบรรยากาศดีๆ อยู่ บัดนี้บ่ได้ไปนั่งแล้วในเดิ่นบัดนี้ ออกล่า ออกล่ายังวะ ออกล่าหน่อไม้ไร่อีกแล้วพี่น้อง รอชมคลิปอีกต่อไป มื้อนี้สิแกงหรือบ่ ก็บ่ฮู้สิแกงคือเก่าดอกพี่น้อง จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามชมคลิปแต่ต้นจนจบ บ่ข้ามโฆษณาเพื่อเพิ่มรายได้ให้เด้อพี่น้อง ขอบพระคุณหลายๆ เด้อจ้า พี่น้องจ๋า จั่งใดก็เบิ่งชมกันไปนำกันนี่แหละพี่น้อง อันนี้คือเครือหมากแปบเฮาเด้อจ้า บัดนี้เฮาก็จะได้อำลาพาจากพี่น้อง ขอตัวไปอัพคลิปก่อนนะคะ